สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหนี่นะคะ ทุกคนวันนี้แม่กุ้งพาแฝดทิพย์ของเรานะคะแฝดพี่เกลลี่แฝดน้องดีไซน์มากินก๋วยเตี๋ยวมาเที่ยวกันนะคะ ทุกคนวันนี้เรานัดเพื่อนไว้ด้วยใช่ไหมคะไปจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ทุกคนไปเลย
ดีไซน์ทีวี
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันค่ะไปเดี๋ยวค่อยมาเล่นไปเร็วไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างมีเยอะนะไป นี่นะคะโอ้โห แฝดน้องไปดูก่อนไปเลือกเส้นอะไรคะ โอ้โหนี่นะทุกคนระหว่างที่เรารอทานก๋วยเตี๋ยวนะสองสาวก็มาเล่นของเล่นกันนะคะ นี่ <laughs> สุดยอด ต่อไปดีไซน์ไปตั้งให้พี่เกลค่ะ ตาพี่เกลกิ้งค่ะวู้ เย้ เสมอ เฮ้ยมีกระต่ายด้วยมีดูกระต่ายไหมคะดีไซน์ดูไหมคะเหมือนสายไหมไหมคะกระต่าย <laughs> ฮะ
ไม่เหมือนเลยสักนิดเดียว
นี่นะทุกคน
มีนกด้วย
มีนกมีกระต่ายเขาให้อาหารนกให้อาหารกระต่ายได้ด้วยนะดีไซน์
เฮ้ยน้องมันสี
อันนี้ไก่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไก่หรืออะไรไก่มินิโคชิน นี่
ป้อนอาหารได้ด้วยนะ
ใช่ป้อนอาหารได้ด้วยนะ แล้วก็มีของเล่นให้เล่นด้วยเนาะ โอ้โหนี่นะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชามโตชมทุ่งนะคะ ทุกคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่นู่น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 เพื่อนของเรามาแล้ว ไปดูกันวันนี้นะแม่กุ้งจะพามาเจอกับนักร้องชายของเรานะคะ คนที่มาร้องเพลงกับดีไซน์แล้วก็เกลลี่นะในเพลงขอแนมแต่อ้ายนะไปเดี๋ยวเราไปดูอ้าวเพลงแอบแนมแต่อ้ายนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นใครนะไปเลย นี่นะคะ ตอนนี้นักร้องชายของช่องเราก็มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อเฟรมครับ
นี่ชื่อเฟรมจากช่องอะไรคะ
จากช่องฟีฟาฟมี่ครับ
เฟรมฟางโฟมี่นะคะ เดี๋ยวแม่กุ้งแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากไปติดตามน้องเฟรมนะ ติดตามได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอดู MV ของดีไซน์เกลลี่แล้วก็น้องเฟรมได้ที่ช่องดีไซน์เรคคอร์ดนะคะ นี่ ตอนนี้ก็มารอทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่ของฝั่งเราได้แล้ว ดีไซน์กินอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
เส้นเล็กไก่ตูนอันนี้ของพ่อป๋องกับแม่กุ้งนะคะ กินด้วยกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ทางนี้นะพี่ใหม่ก็รออยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ทานกันก่อนเนาะไป อ่ะกินแบบไหนกันคะนี่หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จสองสาวก็จะกินไอติมนะคะ ทุกคน
พี่แกเปลี่ยน
แม่เอาแบบนี้เหรอเนี่ยแบบนี้น่ากินนะ ดูดิน่ากินทั้งนั้นเลย ไหนเอาแบบไหนกันไปคะ อ๋อ ดีไซน์รสสตรอเบอรี่ของพี่เกลอะ
ช็อกโกแลต
โอเคอะ ไปเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะย้ายร้านเราจะไปถ่าย MV กันอีกร้านหนึ่งใช่ไหมคะ งั้นคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนดีกว่าไหนนะ ทุเรียน <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อีกร้านหนึ่งนะคะ